ถัดมา POLYCAT ครับผม POLYCAT ฮะ POLYCAT รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมงานกับโปรเจกต์ RS x JOOX ของเราครับ
รู้สึกดีใจมากเป็นเกียรติมากครับผมก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าเหมือนกับชีวิต complete แล้ว
ครับ
ได้มาเล่นเพลงที่เราชอบสมัยเมื่อก่อนครับผม
ฮะทำไมเราถึงเลือก Only You ของ JR Voice มาทำใหม่ฮะ
เลือกให้เพียวครับเพียวมีความรัก
ครับ เพียวมีความรัก เอาเพียวมีความรักยังไงต่อฮะเหลา
Only You ครับถ้าไม่ใช่เธอจะเป็นใครครับ
นี่ ตรงนี้ นะฮะและคือความพิเศษของเพลงนี้บอกได้เลย
คือยอมรับไปแล้วนะฮะ
ยอมรับแล้วนะ
ยอมรับแล้ว
เปิดตัวแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ทำไมความพิเศษของเพลงนี้ปกติเนี่ยเพลงของPOLYCAT เราจะได้แบบว่า sound แบบเรโทร
ครับ
นะครับเพลงนี้พิเศษตรงไหนฮะ
เพลงนี้พิเศษที่เห็นชัดที่สุดน่าจะเป็นสมาชิกทุกคนได้ร้องเพลงครับ
ทั้ง3คน
ใช่ครับ
ครับ ก็ร้องเพลงเป็นไงฮะเสียงเพลงเป็นไงบ้างครับพวกเรา
เป็นไงฮะ สมแล้วที่เป็นคนมีความรักนะครับ ความจริงน่าจะ เรียกได้ว่าหาอะไรทำแปลกใหม่ครับเพราะว่าอยากจะหลุดจาก
ครับ
วงดนตรีน่าจะ ต้องมีแบ่งหน้าที่คนนี้ร้องนำคนนี้เล่นกีตาร์
ครับ
เราอยากจะหาแบบให้ทุกคนทำทุกอย่าง ก็คือหาเรื่องอู้งานนั่นแหละไม่ได้ร้องคนเดียว
เขาเรียกว่าแชร์กันแชร์กัน
ใช่ ครับผม
ฮะเดี๋ยวติดตามนะครับกับ POLYCAT นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ Generation JOOX จ๊าบยุคนู้น JOOX ยุคนี้ซึ่งเราจะใช้แฮชแท็กเดียวกันนะครับก็คือโตมากับ RS x JOOX ครับความพิเศษของ7ศิลปินวันนี้นะครับคุณจะได้ฟังใน JOOX นะครับแน่นอนครับผมแล้วก็ ดู MV เพลงยอมได้ด้วยนะครับที่ Indigo แสดงโชว์เปิดไปนะครับใน YouTube Channel นะครับของ Music Move นั่นเองนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษจริงๆ